กองทัพไทยขอเชิญชมการจัดงานมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อัครมหาราชา อัครศิลปิน The Great King The Great Artist นับได้ว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการจัดแสดงสดโดยวงซิมโฟนีออเคสตราขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการดนตรีของประเทศ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ของเหล่าข้าราชการทหารทุกนาย ในวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ถ่ายทอดสดโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์
ในวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรการแสดงมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ บริเวณด้านหน้าของอาคาร Challenger นี้นะคะบริเวณภายนอกอาคารจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายวิเชียรพุทธิวินยูนะคะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีนายสุรจิตเปลี่ยนขำท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดพลตรีภานุวัฒน์นาควงศ์ที่ปรึกษารักษาการหัวหน้ารักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง และรวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนางอังคณาพุทธิวินยูผู้ที่จะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินมาถึงด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อรถยนต์พระที่นั่งได้ถึงอาคารเชลงเจอร์แล้วนะคะวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดจะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี บริเวณด้านหน้าอาคารนี้นะคะผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดและรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในอาคารนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบ้านนอกอาคารนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนะคะ นางอัคนาพุทธิวินยูทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในอาคารแล้วนะคะ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะประธานกรรมการจัดงานพลเอกทรงกิจจักรบาทนะคะ รวมทั้งท่านภริยาผู้บัญชาการทหารสูงสุดนางพรณีจักรบาทจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะผู้บัญชาการทหารบกค่ะในฐานะรองประธานกรรมการจัดงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านภริยาผู้บัญชาการทหารบกนะคะรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยค่ะ
พลเรือเอกกำธรพุ่มหิรัญนะคะผู้บัญชาการทหารเรือและภริยาผู้บัญชาการทหารเรือ นางดวงพรพุ่มหิรัญทูลเกล้าถวายช่อดอกไม้ค่ะ พลเอกพลอากาศเอก อิทธพรสุภวงศ์นะคะผู้บัญชาการทหารอากาศรวมทั้งภริยาผู้บัญชาการทหารอากาศนางนภาพรสุภวงศ์
ในลำดับนี้นะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งนะคะเพื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ ที่ประทับนะคะ ซึ่งอยู่ภายในห้องจูบิลี่ รอยัลจูบิลี่ที่อาคารเชลเลนเจอร์นี้นะคะ สำหรับบทเพลงที่ได้แต่งเพื่อทูลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในปีนี้นะคะจะชื่อเพลงว่าจอมทัพไทยเด่นสง่าพระบารมีที่กองทัพไทยได้ประพันธ์ขึ้นเป็นพิเศษนะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีบทเพลงสมเด็จที่สมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยได้ประพันธ์ไว้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะได้รับฟังบทเพลงทั้งสองบทเพลงนี้ในช่วงของการแสดงในชุดที่สี่นะคะ
ค่ะวันนี้เรามีการแสดงทั้งหมด สี่ ชุดการแสดงด้วยกันนะคะ การแสดงในชุดแรกก็คือคีตกวี ร่วมแซ่ซ้องสรรเสริญนะคะ เป็นการนำบทเพลงคลาสสิกที่ประพันธ์โดยคีตกวีชั้นนำทั้งของไทยและของต่างประเทศมาบรรเลงร่วมกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ในแนวคลาสสิกค่ะ ในชุดการแสดงที่สองนะคะ เพลงแสนเพลินแฝงปรัชญาพาผ่องใส เป็นการนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลากหลายแนว อาทิเพลงรัก เพลงแจ๊ส และเพลงบลูส์มาบรรเลงนะคะ ในชุดการแสดงที่สามสร้างสำนึกให้ตระหนักรักผืนไทย เป็นการนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีเนื้อหาส่งเสริมให้มีความรักชาติรักแผ่นดิน และความสามัคคีมาบรรเลงค่ะ และในชุดการแสดงที่สี่ก็คือขอเทิดไท้พระมิ่งขวัญปวงประชา เป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ
และทั้งการแสดงทั้งสี่ชุดนี้นะคะก็จะบรรเลงไป เรื่อยๆแล้วก็ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะก็จะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมและได้ซึมซับถึงบทเพลงอันแสนที่จะไพเราะนี้นะคะไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะหรือว่าจนกว่าที่จะเสด็จกลับนะคะซึ่งการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ทุกบทเพลงนั้นมีคุณค่าอย่างประเมินค่าไม่ได้นะคะในความรู้สึกของชาวไทยทั้งยังมีหลายเพลงที่เกิดขึ้นเพราะว่าพระองค์ตั้งพระราชฤทัยพระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อพระราชทานแก่ประชาชนในวาระต่างๆอีกด้วยนะคะอย่างเช่นเพลงยามเย็นนะคะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระราชทานแก่สมาคมปราบวัณโรคแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อหารายได้เพื่อเป็นการกุศลด้วยนะคะอีกสักครู่ก็คงจะได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงที่มาของบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชนิพนธ์ไว้นะคะ พร้อมๆกับการแสดง มหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรตินี้นะคะ และบรรยากาศนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูงนะคะจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะคะ ในโอกาสสำคัญที่ปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดรอบในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังบริเวณที่ประทับพักพระราชอิริยาบถในห้องจูปิเตอร์หนึ่งค่ะ ในที่นี้นะคะจะมีท่านองคมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีภริยานายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีการัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะเสด็จ เพื่อที่จะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอยู่พร้อมทั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าประทับพักพระราชอิริยาบถแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ยังห้อง Royal Jubilee Ballroom นะคะเพื่อที่จะเริ่ม ทอดพระเนตรการแสดงในบริเวณภายในห้อง Royal Jupiter นะคะ ห้อง Royal Jubilee ที่จัดขึ้นนี้นะคะก็มีบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะที่มาร่วมรับฟังบทเพลงที่แสนไพเราะนี้เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะเมื่อสักครู่พูดถึงเพลงยามเย็นมาพูดถึงเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะใกล้รุ่งก็คงเป็นที่รู้จักกันดีเป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นบรรเลงเป็นปฐมฤกษ์นะคะในงานของสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยนะคะนี่เป็นภาพของท่านนายกรัฐมนตรีและภริยานะคะที่เดินทางมาร่วมรับเสด็จนะคะทูลละอองพระบาททูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ
ค่ะในเรื่องของความพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน เรื่องของดนตรีนะคะนอกจากพระองค์ท่านได้ทรงแต่งเพลงพระราชนิพนธ์ไว้หลากหลายแล้วนะคะเรื่องการก่อตั้งสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยพระองค์ท่านก็มีพระมหากรุณาในตรงนี้ด้วยนะคะตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชสมบัติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานวโรกาสให้นักดนตรีนักประพันธ์คำร้องนักแยกและเรียบเรียงเสียงประสานตลอดจนนักดนตรีสมัครเล่นนะคะเข้าเฝ้าและถวายงานตามความถนัดอย่างใกล้ชิดค่ะเมื่อนักดนตรีมีโอกาสสมาคมชุมนุมกันมากเข้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริและนายเอื้อสุนทรสนานนะคะหัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์รวมตัวกับบรรดานักดนตรีทั้งหลายจัดตั้งเป็นชมรมดนตรีในขั้นต้นค่ะและเมื่อเป็นปึกแผ่นดีแล้วจึงได้จัดตั้งเป็นสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนับว่าเป็นพระราชดำรัสที่พระบาทสมที่พระราชทานนะคะเนื่องในวันสังคีตมงคลครั้งแรกเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยเก้าค่ะซึ่งเป็นที่มาของการก่อตั้งสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยซึ่งต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังพระองค์ท่านยังทรงอนุรักษ์และก็ส่งเสริมดนตรีไทยอีกด้วยนะคะถึงแม้จะเป็นที่ประจักษ์กันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถในด้านดนตรีสากลเป็นเลิศแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ไม่ได้ทรงละเลยดนตรีไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติแม้แต่น้อยค่ะทรงเห็นว่าวิชาดนตรีไทยเป็นศิลปะที่สำคัญของชาติเป็นมรดกทางวัฒนธรรมสมควรที่จะได้อนุรักษ์และก็ส่งเสริมไว้ไม่ให้เสื่อมสูญหรือผันแปรไปจากเดิมนะคะ นอกจากพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ซึ่งเป็นคุณ อันมหาศาลในด้านดนตรีที่ทรงบำเพ็ญเพื่อยังประโยชน์แก่ชาวไทยอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แล้วนะคะ เสียงดนตรีที่ทรงบรรเลงและบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยนั้นก็เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระสงฆ์นิกรทั้งหลายอีกด้วยนะคะ นอกจากชาวไทยและสถาบันในประเทศจะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินแด่พระองค์แล้ว ในสายตาของชาวต่างประเทศและสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ พระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีก็ได้รับการถวายพระเกียรติอย่างสูงค่ะ และบทเพลงพระราชนิพนธ์หลายเพลงก็ได้รับการอัญเชิญไปบรรเลงในระดับนานาชาติเสมอมาค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะที่จะได้ร่วม ชมดนตรีมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติในวันนี้เมื่อสักครู่นี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็จะมีทั้งท่านองคมนตรีนะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์พร้อมทั้งภริยาและท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนี่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของเราด้วยนะคะท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรีและภริยาพร้อมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายกสิทธิ์พิรมและภริยาที่เดินทางมาพร้อมที่ได้เห็นอยู่ด้านหลังของพระท่านนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและภริยาด้วยนะคะดรพิมเพนเวชชาชีวะค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราก็จะได้รับชมแล้วก็รับฟังมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยจัดมานะคะ ต้องบอกว่าเป็นการจัดมหกรรมดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ดนตรีในประเทศไทยด้วยนะคะ วันนี้มี ผู้ขับร้องนะคะ ผู้ขับร้องประสานเสียงรวมทั้ง นักดนตรีที่มีเครื่องดนตรีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบหกชิ้นนะคะ ที่มาร่วมแสดงในวันนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆ มีการแสดงไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจะทำการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ภาพความปลาบปลื้มเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะแล้วก็เครื่องดนตรีที่ร่วมบรรเลงนี้อยากได้บอกว่าแต่ละชิ้นนั้นเรียกได้ว่ามีผู้เล่นนะคะผู้บรรเลงเนี่ยหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนเนี่ยนะคะมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชิ้นก็คือผู้ที่เล่นดนตรีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนนะคะการแสดงคอนเสิร์ตอัครมหาราชาอัครศิลปินนี้เป็นการแสดงของวงดุริยางค์ของกองบัญชาการกองทัพไทยและจากสามเหล่าทัพได้แก่กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเป็นการแสดงวงดนตรีที่ใหญ่ที่สุดจำนวนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชิ้นประกอบไปด้วยนะคะประเภทเครื่องสายประเภทเครื่อง เครื่องลมไม้นะคะประเภทเครื่องลมทองเหลืองประเภทเครื่องประกอบจังหวะค่ะขออนุญาตเรียนให้ถึงชิ้นดนตรีเลยนะคะประเภทเครื่องสายค่ะก็จะมีทั้งไวโอลินหนึ่งจำนวนสามสิบห้าชิ้นไวโอลินสองจำนวนสามสิบเอ็ดชิ้นเชลโลยี่สิบสี่ชิ้นวิโอลายี่สิบเจ็ดชิ้นดับเบิลเบสจำนวนสิบหกชิ้นและพิณ